สบายดีพี่น้อง เข้าบ้านพี่น้องเอ้ย
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เข้ามาเบิ่งคอนโด ได้ข่าวคอนโดกะได้ขี้เป็ด เป็ดได้ขี้ใส่
เมือจอบคอนโดก่อนพี่น้อง คอนโดสุดหรู หรูหราหมาหอน ง่อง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 
ว้าว เมื่อก่อน
เอ้า
บ่ได้อยู่เทิงหัวเลย อยู่เมื่อก่อน บรรยากาศก็สวยมาก ก็เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฝนสิตกบ่จักเนาะ
แต่ฝนบ่ตก มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
12
ได้ข่าวว่าพายุสิเข้ามา
พรุ่งนี้
จักสิกลัว
ส่ำใด
ตกเป็นบางหม่อง เอกลักษณ์ของบ้านนาโมง
ก็สิมีต้นตาลกับต้นมะพร้าว
ในวัดก็มีต้นตาลพี่น้อง แม่นเป็น 20 30
เออ โอ้ย ต้นขุม เด็กน้อยคือหลายแท้ในวัด อ้าว บ่าวกราบบ่นั่นนะ
ปีใหม่เขาคือสิได้แล้วลงของ
คอนโดสุดหรู
บ่ได้มาอยู่จักเดือนละ เดือน 2 เดือนเนาะ ดูสิ ขี้เป็ด แต่กี้แฮงหกแล้วถางมาแล้ว แต่กี้นะมันมีอุ่มมีเครือขึ้นเต็ม
ยายมังทางฮะ บ่ บักดำมันคือบ่มาวะมื้อนี้
บ่ได้บอกมันไว้เนาะ
บ่บอกได้ บอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์มาเด้อ
มันก็อาจสิมีไปหาเหล้าหาเหล้า เอาอ้วน หวานไผ่ไปหาปลูก
หาก็เอามาปลูก ขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนก่อนไป
ในหกบ่นะ
นี่คืออีหยัง
มีแต่ขี้พี่น้องเอ้ย ขี้ พอคนบ่อยู่ปุ๊บ มีสัตว์ขึ้นมาอยู่แทน ตรงนี้นะ นี่ บ่จักขี้ ขี้เกียจ บ่จักขี้ดินเต็มอยู่ มื้อนี้เฮาก็สิมาทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย โอ้ แน่ๆ
ขี้ดินทรายนี่เด็กน้อยบ่ว่าเอาขึ้นมา โอ้ย ทางนอกนี่บ่ปานใดดอกเฮ้ย ทางในหั่นแหละ โอ้ย ใหญ่เต็มเลย จริงๆ
พอคนมาอยู่ปุ๊บก็สิกลายเป็นบ้านร้าง นี่บอกให้เอาอันนี้มาติดไว้ เกี่ยเข้าไปจะได้กัดสายไฟขาดด้วย เปิดมันดูไฟมันติดอยู่บ่
เข้าไป
กลัว กลัวงู แน่ บ่ติดซ้ำ
อย่าสมาว่า
เอาหน้านะ แม่ทางกะปิด
บ่ได้ใส่ไฟนะหากอัน
ปิดเฮ็ดหยัง
บ่ได้ใส่ไฟนะหากอัน อันนั้นนะ หากได้เสียค่าไฟ ทิ้งโท
เป็นไง
ห้องน้ำกับขี้โกะ ตัวส่ำแขนนี่ ลงไปตายอยู่ในอ่างน้ำ ขี้โกะ
ตาย
ทำความสะอาดคอนโดพี่น้อง หันมา หันมาเซ บรรยากาศบ้านนาโมง ก่อนหน้านั้นมันสิแปนได้บ้านนาโมง นี่ฮกมาคือเก่าอยู่ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ โอ้ย โทษที วืดวัดวืดวัดนี่ สลัดผัก ก็มาปัดมากวาดไว้พี่น้องเอ้ย ย่านมันฮกไปกว่านี้ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดแหละสิได้เข้ามานอนคือเก่า และให้เฒ่าพ่อส่วงเซาหายพู้นแหละ 1 เดือนกับ 7 วัน ที่บ่ได้เข้ามานอน หันหน้ามาดูเฮ้ย สภาพงามๆ เหมือนกับแบบบ่ได้มาใกล้ดนเลย คล้ายๆ แบบคือเฮาไปทำงานมาแบบนี้นะ แต่ความจริงบ่แม่น แค่ออกไปอยู่นาแค่นี้ ไปทำงานฝั่งไทยมาแบบนี้นะพี่น้อง เป็นเดือนจั่งซี้ จั่งได้มา หลายคนก็อาจสิถามว่า เออ เป็นหยังคือไปทำงานแต่ฝั่งไทย อยู่บ้านเฮาบ่ได้ทำบ่ ว่าซั่น บอกตามตรงพี่น้องเอ้ย เป็นคนลาวก็จริง แต่ว่าเฮาบ่เคยทำงานอยู่ลาวแหม เป็นหยังว่าติ เหตุผลเนาะบ่ มันก็บ่แม่นดอก แบบว่าค่าแรงต่ำบ่ หรือจั่งใด มันก็บ่แม่นดอก มันใกล้กว่าว่าซั่นซะ ฝั่งไทยนะ เฮาข้ามไปทำอยู่แถวใกล้ๆ นะ มันใกล้กว่า ข้ามไปแล้วก็ข้ามมาใกล้ๆ คันไปทำอยู่ลาวพัดไกล ก็เลยบ่ได้ไป เรื่องของเรื่อง เฮ้ย เสื้อผ้าเธอนี่ แล้วเข้ากระเป๋าไว้โลด ขี้ฝุ่นจั่งสิบ่เกาะ ปลาตัวยักษ์ใหญ่หั้นนะพี่น้อง สุดยอดอีหลี โอ้ เหื่อไหลไคลย้อย ในกระดานไฟก็มีเจียเข้าไปอยู่ อีเจียนะ กี่เจีย เจีย ค้างคาว เออ ค้างคาวหั่นแหละ ฮ้อน ดากหลุดแล้วเว้ย
พับแล้วเนี่ย
หือ
พับมันลงล่าง
ตัวใดวะ
มันพับได้อีกพับหนึ่ง
ผ้าผูกแขนนะ กล้องวงหิ้ว
เบิ่งไง เห็นมันขี้
สิเอาไปไสนะ
ไปถิ่ม
อ๋อ เอาไปถิ่มไว้หลังตู้พู้น คันจัดดีๆ มันกะแปน คันจัดบ่ดีกะฮก วันนี้วันที่ 12 หมอสิม้างออกไปเลยแล้วบ่วะ ฮะ ตั้งแต่มาแต่กรุงเทพ ยังบ่เคยกู้สาดออกจากบ่อนนี้จักเทื่อ จักปี 3 ปีกว่าแล้ว สาดนะ ปูไว้อยู่จั่งซี้ 3 ปีกว่า เฮาบ่ต้องปูบัดนี้นะ สาดนะ แต่กี้นะ ตั้งแต่ไฟฟ้าบ่ทันเข้านะ บ่ได้ปูสาดได๋ นอนนะ มันฮ้อนเด้ มีแต่นอนแป้นเลย เออ อนามัยไว้ นี่พอเซากะเข้ามาอยู่ น้ำแตกน้ำแตนแล้วทางนี้ โอ้ ยังบ่ได้แล้ว ยังสิได้ล้างขี้เป็ดอีกอยู่เนาะ สรุปคือเฮาสิกู้ที่นอนไว้ แล้วก็กู้สาดไว้ เฮาสิบ่ปูหม่องนี้นะ บาดมื้อเฮาสิมานอน เฮาจั่งสิมากวาด แล้วเฮาก็จั่งสิปูใหม่ ตามนั้น ขอบใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ ทุกๆกำลังใจ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่สำคัญขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ดูคลิปจนจบทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ไปแล้วจ้า